จังหวัดเชียงรายได้ดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ผ่านระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน เพื่อพัฒนาศักยภาพ และเสริมสร้างสมรรถนะผู้นำ กลุ่มองค์กรเครือข่าย และชุมชน ที่ประสงค์เข้าร่วมพัฒนาตนเอง อำเภอเวียงชัย แต่งตั้งคณะอนุกรรมการตรวจประเมินระดับอำเภอ ได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาตนเอง ผ่านระบบมชช ร่วมกันกำหนดเป้าหมาย แนวทางในการพัฒนาตนเองตามศักยภาพ และความสามารถกำหนดแผนพัฒนาตนเอง ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนา และประเมินผลการพัฒนาผ่านคณะอนุกรรมการระดับอำเภอ มีผู้สมัครเข้าสู่ระบบมชช ประเภทผู้นำได้แก่ นางสาววรารัตน์ ไกรศิลป์ ตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหญิง ตำบลดอนศิลา อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรารัตน์ไกลศิลป์ ปัจจุบันเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหญิงของตำบลดอนศิลา เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เป็นอาสาพัฒนาสังคม และยังเป็นครูสอนเด็กละวีในศาสนาคริสต์ค่ะ
นางสาววรารัตน์ ไกรศิลป์ได้เข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาตนเอง ผ่านระบบมาตรฐานมชช ประจำปี 2566 จากแผนการพัฒนาตนเองทำให้เกิดการพัฒนาบุคลิกภาพ เกิดการเรียนรู้เสริมสร้างความสามารถในการบริหารตนเอง บริหารงาน และการบริหารสังคม มีสมรรถนะและความเชื่อมั่น ดังหลักปรัชญาของกรมการพัฒนาชุมชน ที่เชื่อมั่นว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพและความสามารถ หากได้รับโอกาสในการพัฒนาในการบริหารตนเอง มีการพัฒนาบุคลิกภาพ การแต่งกาย การพูดในที่ชุมชน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น ศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาทักษะความสามารถในการทำงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน มีการวางแผนปฏิบัติงาน เป็นเครื่องมือในการบริหารงานให้เกิดความสำเร็จ มีความสามารถในการประสานงานบูรณาการร่วมกับกลุ่มองค์กร เครือข่าย ในการดำเนินชีวิตยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักประชาธิปไตย ปฏิบัติตนตามหลักธรรมาภิบาล และส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือสังคมด้วยจิตสาธารณะ เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ที่เป็นแบบอย่างร่วมสร้างสรรค์สังคม เพื่อร่วมพัฒนาชุมชนต่อไป
ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน ที่เห็นความสำคัญและส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของผู้นำเครือข่ายการพัฒนา ในฐานะผู้นำอช ดิฉันขอเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ